ไปไหน
ไปไหน
อ๋อ
แล้วผมทำการแอบใส่ภูมิเข็มนะทุกคนนะไป
เสียงมาแล้วเร็วๆ เสียงรถมาแล้วเร็ว
ทิวนี่มันบ้า
ถะโหล่โถ่ดาก คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจจะทำให้คุณหัวเราะกากจนฟันหลุด เนื้อหาวิดีโอนี้อาจจะมีคำหยาบคาย ควรมีผู้ใหญ่นั่งด้วย10-20 คนสาธุ
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับทิวถะโหล่โถ่ดากนะครับผมวันนี้เป็นวันดีสีมงคลนะครับสำหรับแม่ยายนะครับแม่ยายที่ขยันผิดปกตินะครับเราจะไปฉลองให้กับท่านนะครับผมบอกเขาหยุดนะครับทำงานอยู่บ้านไม่เอานะครับหยุดอยู่บ้านก็ไม่อยู่เขาเป็นแม่ยายนะครับผมจะเฉลิมฉลองให้เขานะครับด้วยการจุดเจ้านี่นะฮะดูฮะว่าเขาจะเป็นอย่างไรนะครับผมเราจะเดินทางไปด้วยรถที่เงียบที่สุดนะครับผมแม่เขาได้ยินฮะเราจะแบบเงียบๆครับแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ <laughs>
ไปไหน
ไปไหน
อ๋อ
เอาละทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปจุดเจิมเฉลิมฉลองกันที่บ้านนะครับทุกคนนะ โอ้โห
รีบกลับ
ผิดแผนรีบกลับเกินไม่ยายอะ เอาละทุกคนเดี๋ยวผมทำการแอบใส่ภูมิเข็มนะทุกคนนะไป
เสียงมาแล้วเร็วๆ เสียงรถมาแล้วเร็ว เงี้ย
เป็นไงครับการทำงานที่ยิ่งใหญ่นะครับ ของพยานนะครับผมโอ้โหสุดยอดเลยครับนี่ฮะ เป็นไงครับโอ้โหดู ไปขุดดอกกล้วยครับกลับบ้านมาครับจะด็อกครับผมโอ้โห
ยังไม่เสร็จด้วยแย่แล้วเนี่ยรีบมาใหญ่เนี่ย
ยังไม่เสร็จเลยครับ นี่ครับเป็นไงครับให้อยู่บ้านไม่อยู่ครับ จะเอาไปขุดหน่อกล้วยครับผมเป็นไงกล้อง
เหลือ 10 กว่าหน่อ เหลือ11 หน่อใกล้เสร็จแล้ว
แล้วไม่เอาให้เสร็จแล้ว
ไม่ไหว
เหลือ11หน่อ
ใจจะขาด
โอ้ดีมากโอ้โหให้อยู่บ้านเฉยๆไม่เอาครับนี่นะครับผลของการออกไปทำงานนั่นนอกบ้านนะครับผม บอกให้อยู่บ้านเฉยๆไม่เอาโอ้โห ที่เธอขายเคยไปโอ้โหอยู่แต่บ้านไม่เอาออกไปทำงานโอ้โหส่วนลกนะครับโอ้โหทุกคนดูความขยันนะฮะ
เฮ้ยบ้า ทิวนี่มันบ้า
เป็นไงครับ
เหนื่อย อาบน้ำก่อน
อาบน้ำเข้าห้องแอร์แล้ว
เอาละครับผมสำหรับ
จะเป็นลม
คลิปเฉลิมฉลองแม่ยายในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพจถะโหล่โถ่ดาก YouTube ถะโหล่โถ่ดาก TikTok ทอทิวถะโหล่โถ่ดากนะครับผม ครับสวัสดีครับ
โลโทดาก